สวัสดีทุกคนด้วยผมตอนนี้กับรายการโดดเรียนมาดูบอลอีกแล้วผมเป็น อี พี สามแล้วผมวันนี้เราก็ จะพาทุกคนไป Pat Stadium ผมว่าการท่าเรือนั่นเองผมหลังจากคลิปที่แล้วที่ไปดูเมืองทองผมก็คือคลิปนี้นั่นเอง ก็ ผมชอบสไตล์การเล่นของท่าเรือนะแล้วก็ช่วงนี้ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับก็ วันนี้ผมก็เลยจะไปดูกันว่าวันนี้จะสามารถชนะได้ไหมเพราะว่าวันนี้เราจะเปิดบ้านนะผมท่าเรือจะเปิดบ้านตอนเราไปมาเยือนของโคราชนั่นเองของเราก็จะมาดูกันว่า วันนี้จะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านได้หรือไม่ผมแต่ตอนนี้รถไฟจะมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอไปขึ้นรถไฟก่อนนะครับผม
สถานีต่อไป สถานีคลองเตย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เราจะ ยืนรอซื้อตั๋วครับผม สำหรับผมนะผมคิดว่าสนามนี้ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับผมก็คือเพราะว่าสนามก็เลยเลยแหละก็ เป็นอีกหนึ่งสนามที่ผมเลยว่าถ้าใครเป็นถ้าใครดูไทยลีกต้องมาเลยนะผมต้องมาให้ได้นะครับผมพูดแค่นี้นี่นะทุกคนก็บอลเริ่มเตะแล้วทุกคนแต่ว่า บอลเริ่มเตะแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องรอซื้อตั๋วต่อไปครับเพราะว่าเรามาช้านะครับผมวันนี้แต่ว่าเหมือนมีเหมือนได้ได้เหมือนได้รอทักทายเราสักจังหวะหนึ่งครับแต่ว่าก็ยังไม่เข้า นี่ก็คือบัตรของทีมการท่าเรือนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูได้แล้วถือว่าซื้อบัตรเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปแล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศบางส่วนเนาะหน้าสนาม โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในสนามแล้วนะครับอย่างแรกฮะเราจะมารีวิวที่นั่งกันก่อนนะ สำหรับที่นั่งนี่ก็คือสบายนะผมก็คือไม่อึดอัดเลยนะผมก็คือ เป็นเก้าอี้แบบพลาสติกก็ดีด้วยนะผมก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมที่นี่เดี๋ยวจะดูให้ดูนะ นี่ครับเก้าอี้มันเป็นแบบนี้นะครับมันก็สบายสบายนุ่มๆนะครับก็ดีนะฮะ แล้วก็คือเตรียมนะครับเอาละครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะมีประตูแล้วก็จะพลิกนรกเหมือนซีซั่นที่แล้วไหมนะที่ว่า ซีซั่นที่แล้วนะฮะ ซีซั่นที่แล้วนะฮะก็โดนนำกับสองลูกสุดท้ายเรากลับมาชนะได้สามสองฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าซีซั่นนี้จะพลิกนรกหรือไม่นี่ครับเมื่อก่อนนะฮะก็เวอร์ชันแบบโคตรชัดอ่ะเออชัดจริงๆอุ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะครับไม่ทันแล้วครับ ก็ตั้งเตะจากประตูนะลูกนี้ เอ้ยล้มล้มยิงโอ้ออกกรอบไปนะฮะลูกนี้ แล้วก็ล้มด้วยนะครับผมตอนนี้ก็นี่ ก็แน่นอนโหตอนนี้รายการโดดเรียนมาดูบอลสาม อี พี ของผมนี่คือ อี พี สามอ่าเรียก แล้วก็โดนเหลืองด้วยนะฮะสำหรับ พิสาร ปะโกโกอ่ะโกนครราชสีมา พิสารโดนเหลือง พิสารดอกไม้แก้วครับก็โดนเหลืองไปแล้วนะครับผม สถิติการเจอกันสถิตินะฮะก็การมาดูรายการของผมนะฮะก็ ตอนนี้สถิติสอง อี พี เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะฮะเรารู้ว่าวันนี้เราสามารถ เก็บชัยชนะในการมาดูได้หรือไม่นะฮะหวังว่าก็อยากให้ชนะเหมือนกันนะ ตอนนี้ชัยชนะของเราก็ต้องทำให้ได้อะ โทษนะยี่สิบนาที เฮ้ย มารอดูกันนะว่าเตะมุมจะเข้าไหม โอ้ ตับบอลได้ โอ้ได้มุมได้มุม เตะมุมนะฮะจังหวะนี้ ไหวหรือไม่ ครับเปิดเตะมุมไปแล้ว ยิงลูกนี้โอ้ ยิงเบาไปหน่อยนะฮะก็ยังไม่เข้า ลูกนี้ได้มุมนะ ยังไม่เป็นมุม ลูกนี้โอ้ย สวยสวย มาแล้วนะผมหนึ่งศูนย์ โอ้ถ่ายปุ๊บยิงเข้าเลยฮะ หนึ่งศูนย์นาทีนะครับ ใครยิงเดี๋ยวต้องมารอดูอีกรอบ พอดีฐาลานะผมก็ ทำประตูได้นะฮะ นำหนึ่งศูนย์แล้วนะ นำหนึ่งศูนย์แล้วนะฮะตอนนี้มีกำลังใจแล้วนะฮะ เราต้องรอเช็คก่อนนะว่ามีฟาวหรือว่ามีล้ำหน้าอะไรเปล่าแต่ผมว่าไม่มีนะไม่น่ามี ถ้านี่ครับเอ้ยเอ้ยท่าเรือเบอร์แล้วครับที่ทุกคนคุ้นชินนะฮะ นี่ไง โอ้ โอ้ ข้ามคานไปฮะ เฮ้ยมีคนเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลโชว์ <laughs> เห็นคนรับบอลได้มีดอกบอลโชว์ด้วย โอ้ มีอะไรอ่ะ น่าจะมีฟาวด้วย มีอะไรอ่ะ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกหนึ่งนาที
อ่าฮะทดแค่นาทีเดียวแล้วผม อะไรอ่ะ แล้วก็เป่าจบครึ่งแรกไปนะครับผมก็
หมดเวลาการแข่งขัน
หนึ่งศูนย์ครับ
การท่าเรือ เอฟ ซี นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
โอเคนะคนนี้ก็คือบรรยากาศผมหลังจบครึ่งแรกผมก็ คนก็เขากำลังออกมาซื้อของกินกันนะครับผมก็ เราก็ไม่ซื้อด้วยเพราะผมไม่หิว เริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับ
ว่าว่าคุณว่าคุณแต่ถ้ารู้ว่าคุณจะไม่เป็นคนเขาแล้วก็ไม่ต้องไปโกหก
อู้ อ่าเรียบร้อยครับล้ำหน้าไปก่อนนะครับผม
ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สนใจจะเป็นคนแล้วแต่ว่าตอนนี้
เรียบร้อย
ที่ที่บอกว่าอยากจะอยู่หกเดือนแล้วเขาเขาเงียบ
โอ้
ว่าอยากจะอยู่หกเดือน เขาเงียบ
โอ้ ยัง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  เฮ้ย
เพราะเขาอะรู้ตัวเขาอะรู้ว่าเขารู้ว่าอยู่นี่แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไร
โอ้ โอ้ เล่น
อืม ก็ก็ดีก็ดีก็ดีเพราะว่าเพราะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ตอนที่เราไปคุยกัน เขาก็มี
โอ้ ตรงนั้นมีผู้หญิงตะโกนนะฮะตรงนู้น โทษครับตะโกน บอกนะครับผมว่าตอนนี้สำหรับสกอร์หนึ่งศูนย์ยังไม่ปลอดภัยสำหรับการท่าเรือนะถ้าอยากชนะผมขั้นต่ำก็ต้องยิงสองลูกเพราะว่าไม่แน่ หนาทีบาปอาจมีอยู่จริงก็ได้นะครับผม
ผู้นำในระดับ ภาวะผู้นำในการในการที่
โอเค
ที่บอกว่า ก็น่าจะเป็นคนที่ดี ที่ว่า ช่วย
โอ้ย โอเค บอลหลุดออกไปแล้วผม ไปดูกันนะผมว่าจะซ้ำได้จะเซฟได้หรือไม่ เอาเฮ้ย เอาแล้วมีการดึงเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วฮะเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ หาเรื่องกันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วหาเรื่องกันแล้ว เฮ้ย นี่ครับเริ่มพูดแล้วครับว่าเคยเคยท่าเรือไว้บอกว่าบอกบอกความเป็นเจ้าถิ่นนะฮะ เอาละครับเริ่มเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่มันสนามบอลนะเว้ยไม่ใช่สนามมวย นี่แหละฮะคือความสนุกของบอลไทยฮะ มันจะมีการเรื่องแบบนี้ตลอดแหละทุกสนามนะ สรุปก็คือยังไม่ได้เปิดมุมนะฮะ กลายว่ามีเรื่องกันซะก่อน เดี๋ยวต้องรอดูผมว่าใครจะโดนเหลืองบ้างนะ เดี๋ยวต้องเช็คกันก่อน เอาละฮะ ยังไม่จบครับยังไม่จบ ยังไม่จบอ่ะไปออกันหน้าประตูเยอะมากๆเลยนะฮะ มันก็เลยยังไม่จบ เอาละฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาละฮะไม่จบฮะไม่จบ ไม่จบ แล้วดูนาฬิกาฮะจะเจ็ดสิบนาทีแล้วนะครับ เอาล่ะได้เตะสักทีนึง อุ้ย เออ ยังอยู่ ยังเออ หนึ่งศูนย์อยู่นะตอนเนี้ยน่ากลัวเดียวคือกลัวนาทีบาปนี่แหละไม่กลัวอะไรหรอก กลัวจะโดนพวกแบบเก้าสิบบวกอ่ะ สองลูกก่อนตอนเนี้ยแนะนำถ้าจะแบบเอาปลอดภัยเลยชัวร์ๆแบบสามแต้มมั่นใจในบ้านอ่ะก็สองลูกนะครับก็จะมั่นใจ สำหรับยอดความจุวันนี้ก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด ที่นั่งนะผมก็ ไม่เลวเลยครับก็ก็ถือว่าดีเลยสำหรับสำหรับวันเสาร์วันนี้แล้วก็แบบเวลาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมกับ สามพัน คนดูกันครับว่าจังหวะนี้จะยิงเข้าหรือไม่ เปิดมาโอ้ยังไม่ เลือกยิงไกลก็ข้ามคานไปสิ เฮ้ยสวยเอาละ สองศูนย์แล้วครับผม ปิดกล่องครับสามแต้มในบ้านมั่นใจแน่นอน เดี๋ยวเรามารอดูกันก่อนครับผมว่าใครจะเป็นคนยิงนะแฮมิลตันนะฮะมาแล้ว เอ๊ะพี่ตันสวนเลยโอ้ ทดสามนาทีนะฮะก็จากไอ้จังหวะที่ตีกันเมื่อกี้แล้วก็เช็ค วี อาร์ แล้วก็มีอะไรนิดนึงแต่ตอนนี้
สองศูนย์
จะปิดกล่องตอนนี้ปิดกล่องแล้วมั่นใจสามแต้มแต่แค่ว่าจะสามารถเบิกลูกสามได้ไหม
พอแล้วสองสามเลย
โอ้ วันนี้วรวุฒิน่าจะได้คลีนชีทนะ นะครับ เอาละ ดวลหนึ่งต่อหนึ่ง อ้าฟาว ฟานบูโตส เล่นต่อบดิน เฮ้ย สวย ลุดลุด เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว ชนเสาฮะไม่เข้า จบเกมครับ
สามศูนย์
ปลดล็อกครับผมวันนี้
เดี๋ยวค่อยออกคนคนคนออกเยอะ
ศูนย์เกือบเกือบสามศูนย์นะเกือบสาม
โอ้นิดเดียวชนเสา
ใช่ชนเสานิดเดียวนะฮะไม่นั้นก็สามศูนย์แล้วแต่ก็ สามแต้มในบ้านนะก็ทำให้วันนี้การท่าเรือขยับขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้วนะฮะก็ ก็ถือว่าได้โอกาสใช้คำว่ากลุ่มตัวเต็งลุ้นแชมป์ไหมก็ยังไม่ผมไม่ขอไม่พูดเต็มปากว่าลุ้นแชมป์นะเพราะว่า แน่นอนว่าจ่าฝูงบุรีรัมย์ก็ไปไกลแล้วนะฮะ ก็ถ้าอยากลุ้นแชมป์ก็ต้องชนะให้ได้ทุกๆนัดนะครับผม อันนั้นผมก็ทีมการท่าเรือก็มาขอบคุณแฟนบอลแล้วนะครับ Hi Cooper Cooper นู่นนะครับผมสกอตคูเปอร์ครับก็เป็นกุนซือของท่าเรือครับผมก็ช่วงนี้ก็ผลงานก็ดีขึ้นนะตามลำดับนะครับผม เฮ้ยให้เสื้อว่ะ ใครวะ ในเกบาในเกบา โอ้ อ๋อให้เด็ก ในเกบาให้เสื้อเด็กเหรอ ท่าเรือดอลอ เอเลียสดอลอนะครับ ก็จบไปแล้วฮะก็ถึงว่าวันนี้ก็เป็นการ ปลด
ขยะไม่มีเหรอวะเนี่ย
ปลดล็อกนะฮะก็เป็นการปลดล็อกการมาดูบอลแล้วนะก็คือชนะแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้สถิติการมาดูของสาม อี พี ของผมก็ตามนี้นะฮะก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมก็ เกมหน้าผมเราจะให้ไปดูที่ไหนก็เดี๋ยวก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็สำหรับช่องนี้มาแล้ววันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมก็ ขอลาไปก่อนนะผมก็วันนี้ก็สามแต้มที่บ้านการท่าเรือ Pat Stadium นะผมก็ ดีใจนะผมก็ส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย